สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิง thari ตั้งตระกูลวชิระนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง โต๊ะกลมๆกลิ้งๆค่ะ เด็กๆเห็นโต๊ะไหมคะ มันอยู่ข้างหลังนะ มันคืออันใหญ่นี่ใหญ่มากเลยเนาะ นี่คือคุณกระต่ายค่ะ เรื่องโดยโยชิโกะโคยามะ ภาพโดยโคโซ คาคิโมโตะ ค่ะ ก็ของ นี่ของอะไรเนี่ย อมรินทร์ ค่ะ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็ เรื่องอมรินทร์คิดเหรอ ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณกระต่ายเนี่ยเขาก็เขาน่าจะเป็นช่างนะ เขาทำโต๊ะขึ้นมา แล้วก็ นี่นะคะ เขาทำอยู่ โอ้โห มีตะปู มีกรรไกร มีวัสดุของคุณช่างเลยนะ ค่ะ แล้วก็เขาก็เข็นขึ้นไป เอ๊ะ จะเข็นไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ามันหนักมากเลย ปรากฏ เอ๊ะ มันเบาขึ้น ปรากฏมีคนมาช่วย มีคนมาช่วยเข็นเนาะ เขาก็เข็นไปกลุกกลุกกลุก เอ๊ะ มันเบาขึ้นอีกแล้ว อ้าว มีคนมาช่วยอีกแล้วนะ อ่า มันก็เบาขึ้นอีกแล้ว มีคนมาช่วยอีกแล้ว ช่วยกันใหญ่เลย ปรากฏเขาก็เลยเอาโต๊ะขึ้นไปไว้ที่บนภูเขาเนาะ แล้วก็มีเก้าอี้นะ ทุกคนก็มาลองนั่งโต๊ะดูว่ามันเป็นยังไงสบายไหม โอ้ ทุกคนก็คาด คาดหวังว่านี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ จะทำกิจกรรมอะไรบ้าง จะมานั่งอ่านหนังสือ จะมานั่งจิบชาอะไรอย่างนี้นะคะ ดูทุกคนมีความสุขมากเลย ปรากฏ เอ๊ะ อ่ะ คุณกระต่ายหายไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าตอนเช้ามานะ นั่นแหละ ค่ะ ทุกคนก็ ก็มาที่โต๊ะตัวนั้นเนาะ มีเก้าอี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เขาก็ถามว่า เอ๊ะ ใครเป็นคนทำเหรอ เอ๊ะ แล้วทำไมคุณกระต่ายนอนนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีการถามให้เด็กๆคิดเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่ารักเนาะ ไม่ซับซ้อนอะไรอ่ะ แล้วก็ น่ารักแบบไงอ่ะ เป็นเรื่องเด็กๆอ่ะ อ่านแล้วก็ สบายๆเนาะ ค่ะ ขอโทษนะ อ่านข้างในนิดนึงนะคะ ประวัติผู้เขียนโยชิโกะโคยามะ เกิดปีคศหนึ่งเก้าสองแปด เป็นคนจังหวัดโตเกียว เขียนหนังสือภาพสำหรับเด็กหลายเรื่อง ค่ะ อืม แล้วก็ประวัติผู้วาดภาพประกอบโคโซ คาคิโมโตะ ค่ะ เกิดปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งห้า เป็นคนจังหวัดฮิโรชิมะ มีผลงานวาดภาพประกอบหนังสือภาพสำหรับเด็ก ค่ะ ชุดคุณหมี ดงคุมะ อ่าฮะ ค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลหนังสือ สำนักพิมพ์โชงะคุคัง สาขาภาพวาดครั้งที่แปด เขาเสียชีวิตในปีหนึ่งเก้าเก้าแปด โอ้ เสียไปแล้วนานแล้วนะเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าแปด โอ้ หนังสือเล่มนี้ก็เก่าเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ แต่ยังอ่านได้อยู่เลยอะ ดูแล้วแบบไม่ ไม่มีการ ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับนิทานเลยนะ ค่ะ อมรินทร์คิดชวนอ่านโต๊ะกลมๆกลิ้งๆนิทานที่แสดงให้เห็นความมีน้ำใจของคุณกระต่าย ที่อยากจะนำโต๊ะที่ตัวเองทำไปให้เพื่อนๆได้ใช้ ขณะเดียวกันก็ได้เห็นน้ำใจของเพื่อนๆที่ค่อยๆมาช่วยคุณกระต่ายเข็นโต๊ะ โต๊ะกลมๆตัวใหญ่จึงไปตั้งบนเนินเขา สำเร็จได้จากการช่วยเหลือกันและกัน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนำไปสอนเด็กๆได้สำหรับนิทานเล่มนี้คุณพ่อคุณแม่และคุณครูอาจใช้เทคนิคการอ่านง่ายๆ ซึ่งจะช่วยให้การอ่านนิทานร่วมกันสนุกมากยิ่งขึ้นดังนี้ อ่านเรื่องไปตามตัวอักษรและออกเสียงให้ชัดเจน ให้เวลาเด็กๆสังเกตภาพและตัวละครในแต่ละหน้า ชวนเด็กๆฝึกการสังเกตด้วยการตั้งคำถามและชวนให้ดู เช่น ทำไมโต๊ะของคุณกระต่ายจึงเบาขึ้นนะ คิดว่าเพื่อนตัวต่อไปที่มาช่วยคุณกระต่ายจะเป็นสัตว์ชนิดใด นับจำนวนเพื่อนๆทั้งหมด สังเกตขนาดของสัตว์แต่ละตัวว่าตัวไหนใหญ่ที่สุด ตัวไหนเล็กที่สุด ถ้าเด็กๆได้ไปนั่งที่โต๊ะกลมๆของคุณกระต่าย เด็กๆจะทำอะไรเป็นต้น นอกจากนี้ยังนำเรื่องการแบ่งปันและการเข้าแถวไปสอนเด็กๆได้อีกด้วย นิทานหนึ่งเรื่องอ่านซ้ำได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ยิ่งอ่านซ้ำมากก็ยิ่งสนุกมากนะ ค่ะ เล่มนี้ก็มันเป็นปกแข็งนะ ราคาก็เลยสูงนิดนึง ขนาดปกแข็งนี่หยิบมานี่ โอ้โห ยังมีริ้วรอยเลยนะ นิทานไม่รู้ไปโดนอะไรมาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องที่หยิบมาอ่านนะ เอ่อ นานๆทีนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรเนื้ออ่านแล้วลูกก็จะเฉยๆ แต่เมื่อคืนนี้ก็เขาก็อ่าน แล้วเขาก็มาดูว่าเออตอนที่คุณกระต่ายหลับเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ โอ้โห มันมีเนี่ยตะปูนะ อ่า เนี่ยอันตรายนะ ถ้าคุณกระต่ายดิ้นมาโดน อาจจะโดนตำได้ แล้วก็ยังมีมีดอะไรของเขาเนี่ยนะ ลูกหมอโอเห็นแล้วก็แบบว่า เออ เนี่ยมันมีของอันตรายอยู่นะ หมอโอก็บอกว่า อ๋อ คุณกระต่ายเขาคงจะเป็นช่างนะ เขาเลยต้องมีอุปกรณ์พวกนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะไม่งั้นลูกหมอโอก็จะไปจัดหามานะ ก็ชอบเลียนแบบทุกอย่างเลยค่ะ ใครอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ หมอโอมีความสุขมากกับการที่มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ